ฟูยุจังวาดอะไรอยู่หรอ นี่ฉันเอง แล้วนี่ล่ะ ก็ Yuki-Chan ไง Yuki-Chan ใครหรอ ห้องเราไม่มีคนชื่อนี้นี่นะ เป็นเพื่อนจากที่อื่นงั้นหรอ อืม เป็นเพื่อนที่ฉันสร้างขึ้นมาน่ะ ทำไมถึงเป็น Yuki-Chan ล่ะ ก็เพราะว่า ข้างนอกหิมะกำลังตกอยู่นี่นะ โอ้ แม่คะกลับมาแล้วค่ะ
ยินดีต้อนรับกลับจ้าฟูยุจัง
ดูสิ
เฮ้ ลูกวาดได้ดีเลยนี่นา
ฮิฮิฮิ
เขาชื่อว่าอะไรล่ะลูก
Yuki-Chan เพื่อนใหม่ของหนูเองค่ะ
เฮ้ เข้ากับลูกมากเลยนี่นะ
อืม อรุณสวัสดิ์ Yuki-Chan ได้เวลาไปโรงเรียนแล้วล่ะ
เฮ้เฮ้ ให้ Yuki-Chan เขาอยู่ที่นี่แหละลูก
ทำไมล่ะ
เถิดหน้าไปโรงเรียนกันได้แล้ว
ไปก่อนนะ Yuki-Chan กลับมาแล้วค่ะ Yuki-Chan มาเล่นกันเถอะ
นี่ลูก คิดจะแบกรูปนั่นติดตัวไปทุกที่เลยหรือไงฮะ
ก็พวกเราจะไปเล่นกันนี่คะ Yuki-Chan อ้าม
เฮ้เฮ้
อาบน้ำกันเถอะ Yuki-Chan
เดี๋ยวเธอฟูยุจัง
Yuki-Chan มานอนด้วยกันเถอะ
ฟูยุจัง ฟูยุจัง ฟังนะลูก ยูกิเขาเป็นแค่รูปวาด เขาเล่นกับลูกไม่ได้หรอกนะ
เอ๊ะ แต่ Yuki-Chan ก็อยู่ดีดีคะ
อะไรกันล่ะเนี่ย นี่บ้านเราเปิดนิทรรศการศิลปะกันเหรอ
ฉันปล่อยให้ลูกทำตามใจตัวเองน่ะ เผื่อเธอจะได้รู้ว่า Yuki-Chan ไม่มีอยู่จริง
ฟูยุจังว่า Yuki-Chan อีกแล้วเหรอ
มาจากเรื่องอะไรหรือที่ไหนหรอ
เปล่าหรอก เธอสร้างขึ้นมาน่ะ
ว้าว ถ้าอย่างนั้นเธอก็ต้องชอบเขามากเลยงั้นสิ
อืม เขาเป็นเพื่อนฉันเอง
เพื่อนเป็นรูปวาดเหรอ <laughs> ฟังดูแปลกดีนะ เธอนี่พี่ลึกคนจัง งั้นฉันขอไปเล่นกับคนอื่นข้างนอกก่อนแล้วกันนะ
ขอไปด้วยสิ
โหฟูยุจัง วาดคนนั้นอีกแล้วเหรอ
เอ๊ะ อืม ฉันว่าเธออีกแล้วล่ะ
เฮ้ เธอจะมีหิมะตกรอบๆตัวเสมอเลยงั้นเหรอ
อืม ตอนที่เธอเกิด ตอนที่ฉันว่าครั้งแรกนะ หิมะก็กำลังตกอยู่นะ
แต่ว่านะ ตั้งแต่ที่เข้าโรงเรียนมา ก็ว่าได้ดีขึ้นมากเลยนี่นะ
นั่นสิว่าสวยขึ้นเยอะเลยนะเนี่ย
แล้วเขามีพลังพิเศษอะไรหรือเปล่าล่ะ
<laughs> อย่าพูดอะไรน่ากลัวแบบนั้นสิ
ฟูยุจัง ได้ยินว่า เธอชอบวาดรูปงั้นเหรอ
เอ๊ะก็ใช่นะ เออ ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นนักหรอก ก็แค่งานอดิเรกละมั้ง ก็วาดได้แค่พอดูๆไถๆเท่านั้นเอง
อืม แล้ววาดอะไรล่ะ
ผู้หญิงน่ะ เพื่อนฉันเอง
เพื่อนเหรอ เอ๊ะคงจะสนิทกันมากเลยงั้นสินะ ถึงวาดรูปกันได้เนี่ย
ประมาณนั้นล่ะมั้ง กลับมาแล้ว Yuki-Chan จัง ฟูยุจัง เอ๊ะ Yuki-Chan ตอนนี้เธอโตเป็นผู้ใหญ่แล้วใช่ไหม อืม ถ้าอย่างนั้นเธอก็สามารถที่จะทำอะไรก็ได้แล้ว ใช่หรือเปล่า ใช่ ถ้าอย่างนั้นมาเจอฉันให้ได้นะ ต้องรีบไปแล้ว Yuki-Chan ฉันกำลังจะไปหาเธอนะ เอ๊ะ ในที่สุดเราก็ได้เจอกัน ในที่สุด ทำทุกวิถีทางเพื่อจะมาที่นี่ให้ได้ เธอนี่เหลือทนจริงๆเลยนะ แม้กระทั่งยอมทิ้งทั้งชีวิตของตัวเองเพื่อฉัน ถึงอย่างนั้นมันก็ไม่ได้สูญเปล่าไม่ได้ไร้ค่าหรอกนะ เพราะงั้น ขอบคุณนะที่มาหาฉัน อยู่ด้วยกันตลอดไปเลยนะ ฟูยุจัง